บางคนมาเสพหน้าตาแต่ผมมาเสพกัญชากับดีเจทีเชียบไอ้สู้ โอเคเริ่มต้นเลยนะครับกับเดรัจฉานเรดิโอ เชี่ยแว่นไปไหนวะวันนี้ไม่มีแว่นเหมือนตัวตุนเลย เสียจุ๋มบอกชัดมาก น้องเก๋เนี่ยเป็นคนดีเป็นสุภาพสตรีนอกจากหน้าตาดีแล้วไม่โกหกดีเจทีด้วย เก๋จ๋าเสียงเป็นไงบ้างจ๊ะลูก กระซิบขับนนทบุรีสวัสดีฮะ สวัสดีพี่เก่งด้วยครับทีมงานบางไทรทุกท่านนะครับคุณธีรนนท์สวัสดีจ้าคุณม่อนเฮเดนะฮะ ก้มหน้านิดนึงโทรศัพท์อยู่นี่ต้องอ่านคอมเมนต์เรื่องนี้สวัสดีพี่หมูเนี่ยว่าได้นะฮะ ก๊อฟซาวเครือสาพัฒน์สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเอาแว่นก่อน ฟังเพลงกันไปก่อนนะตัวเอง ยังไม่เริ่มรายการเพิ่ง sound check เพิ่ง sound check โอเค สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับฟังฟรีกันไปก่อนห้านาทีนะครับสัญญาณเป็นไงบอกกันบ้างเร่งเสียงอีกนิดโอเคพี่สุรเชษฐ์ YouTube เป็นยังไงบ้างครับผม ผมโทรบอกเพื่อนที่เกาหลีแล้วบอกว่าชัด <laughs> ฟังฟรีกันไปก่อนสักห้านาทีนะ เดี๋ยว สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเข้ารายการนะฮะรีบใส่แว่นเลยเดี๋ยวเขาหาว่านอนน้อย เฮ้ยเชี่ย เห็นไหมหลอนเห็นไหม กระโดดตะครุบเพลงถ้าไม่ทัน โอเควันนี้นะฮะเดี๋ยวจะบอกให้นะฮะว่าเกิดอะไรใหม่ขึ้นกับห้องของ ดีเจที ครับผมเป็นคนขี้อวดฮะ ขนาดของผมเล็กผมยังอวดเลย อ้าวโอเคนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูนะครับทางด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นนะฮะคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับในการ stream นะครับผมนี่ ทางด้านขวาก็จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับการเปิดเพลงนะครับผมนี่นะฮะทางนี้นะฮะทางนี้ทางนี้ แพนให้ดู โอเคขอบคุณดีเจหนุ่ยมากนะฮะ ได้กล้องมาแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเริ่มทักทายกันเลยนะครับสวัสดีวีรชัยการบอกคาออดิโอด้วยนะครับ สวัสดีเดวิดซาวครับช่างเพิร์สุพรรณบุรีนะครับ สวัสดีช่างขวดคอมมอเร็วนะครับ ยังไม่เริ่มช่างขวดยังไม่เริ่มทุ่มทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง โอเคสวัสดีช่างติ๊กทาเคชิครับผม โชว์แฟนใหม่โชว์พัดลมพี่ <laughs> ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์แบตหมดแล้วทีเดียว อยากให้ดังอีกนิดนึงเหรอโอเคโอเคโอเคพี่กลัวไมค์มันแตกไง บ้องกัญชาใครที่หัวเตียง สวัสดีครับชายเจมส์ เราเป็นคนขายก็อย่าเสียงดังสิ คุณเกิบกีบ นิดน้อยสวัสดีฮะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะครับไปสวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะครับทักทายคุณที่รักทุกท่านอย่างเป็นทางการกันนะครับ ลูกพี่ขอสักเพลงเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ครับผมโป่งสะเก็ดยังรอดโควิดอยู่ทุกคนนะขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีคุณหนึ่งแบล็กไนท์ด้วยนะฮะแค่นี้ก็ดังหูแตกแล้วทีนรนบอก ขอมุกลูกกำนันปั่นจักรยานได้หน่อยอ้าว แล้วพี่พูดมาอย่างนี้แล้วผมจะเล่นอะไรต่อล่ะครับ อ้าววันจันทร์พบกับดีเจทีในงานฉลองลูกกำนันปั่นจักรยานได้ และฉลองลูกสาวผู้ใหญ่ผ่าไส้ติ่ง ขอบคุณมากติ๊ก สวัสดีช่างติ๊กทาเคชิและทีมงานช่างยุ่นตลาดกำนันหลักราชบุรีนะครับฮีโร่โควิดบ็อกของผม กูแป๊ะสวัสดีฮะแชร์ลงในกลุ่มคนรักแมนยู เอากูออกมา กูเป็นลิเวอร์พูล ไม่เห็นดีเจทีหน้าขาวนานแล้ว สามร้อยจัดไปวันนี้สามร้อยเดี๋ยวหน้าขาวเลย เอฟ ซี จากพิษโลกนะฮะคุณพิภพนะฮะตกลงจังหวัดพี่เรียกว่าพิษโลกหรือพิษณุโลก คนไหนคนพิษโลก เสียงชัดแจ๋วขอบคุณครับตาตันกบินนะฮะ คุณเกรียงศักดิ์นะฮะ กราบสวัสดีนะฮะ ทีมงานจากบริษัท เจ วี ซี Kenwood ประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ เข้ามาชมแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวขอบคุณสปอนเซอร์กันจบเพลงนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ พอดีนะฮะ สวัสดีคุณกฤษดาด้วยนะครับผมสิงห์บุรีชัดเจน ช่างขวดบอกแชร์แล้วนะครับ เข้ามาแต่ละวันหาไม่ซ้ำมันอยู่ที่วันนั้นพี่ไปเล่นพันไหนมา มันก็จะมีพันเพื่อผ่อนคลาย พันเพื่อรักษาโรค พันเพื่อการพักผ่อน แต่ทุกพันฮาเหมือนกันเลย เพราะพี่เอามาพันรวมกันเป็นพันลำฮะ โอเคเดี๋ยวเข้ารายการเลยนะฮะ เบียร์สักลังไหมได้ครับกูแบครับ โอเคมาเดรัจฉานเรดิโอ
Okay, ladies and gentlemen, and a boy and a girl and a กระเทยทอมดี้ I am the ดี เจ T. This time to the start party and the fun together with me. Thank you, thank you, teacher. This is the book, this is the cat, and this is a rat and the toilet. Thank you, thank you, อีดอก
โอเคครับ กราบสวัสดี Everybody พี่ป้ายายหลานคนข้างบ้านพี่สะใภ้คุณลุงคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณตาคุณยายสุภาพบุรุษสุภาพสตรี Everybody กระเทยทอมดี้ทุกท่านครับ อยู่เพื่อนคุณนี้กับผม ดีเจทีสามสลึงดีเจมาทะลึ่งอารมณ์ดีลิ้น สี่ จี เอ Wi-Fi เลียวตายควายหลมผมเองดีเจทีครับ วันนี้จะเต็มนะฮะให้กับคุณทุรักทุกท่านนะครับในเรือชานเรดิโอ
Back in time.
คุณบุญบอกรักแค่สาวชัดจับนะขอบคุณมากครับ Success Sound ขอเสียงต้อนรับให้ป้อมตำรวจใกล้ๆหน่อยแล้วว้าว
A liberation
หวัดดีผู้หมวด
was never in vain.
ผู้หมวดไม่อยู่ผู้หมวดไปเที่ยวหรือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
But now, emancipation is totally.
โอเคนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับ เครื่องเสียงติดรถยนต์เคนวูดครับ ที่สุดแห่งความ high-end และเทคโนโลยีของคุณภาพทั้งภาพและเสียงนะครับ Kenwood The All in One เป็นทุกอย่างให้ท่านแล้วครับทั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ Power Amp ลำโพง Bass Box กล้องบันทึกหน้าเครื่องฟอกอากาศหูฟังและอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ของเครื่องเสียงติดรถยนต์ Kenwood นะครับ คิว ซี Car Audio ครับศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์บนถนนราชพฤกษ์นะครับแล้วก็สาขาบ้านโป่งนะครับสองสาขาให้บริการมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี กับสุดยอดเรื่องราวของคำว่า Quality ที่สุดแห่งคุณภาพของการติดตั้งนะครับทุกรายละเอียด ถูกถ่ายทอดผ่านดนตรีและตัวโน้ตนะครับโดยผู้มากประสบการณ์และทีมงานช่างผู้มากคุณภาพครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง แปด สอง แปด สี่ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ คิว ซี Car Audio จี เอ็ม Design ครับเสื้อโปโลแล้วก็เสื้อยืดนะครับผม มีจำหน่ายให้คนที่รักทุกท่านทาง Facebook ไลน์นี้ทุกวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็วันพุธแล้วแต่อารมณ์เมีย แล้วก็ยังสามารถไปดูเสื้อใหม่ๆนะครับอินเทรนด์กับแฟชั่นได้ที่เพจของ จี เอ็ม Design ครับ เพจคนงบน้อยอยากได้ของดีครับ เครื่องเสียงรถยนต์มือหนึ่งมือสองนะครับ ของดีที่ไปกองรวมกันที่นั่นนะครับ ในราคามิตรภาพพร้อมกับการประมูลทุกนาทีนะฮะ ของแจกฟรีมีที่เพจนี้ครับ เพจคนงบน้อยอยากได้ของดีครับ
Take a journey.
อาจารย์เปียกสอนซ่อมโมประกอบลำโพงครับ เจ้าของแบรนด์ตะมุตะมิแรงจริงไม่ติงนัง อยากได้งานอยากได้อาชีพอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
A liberation
ไปที่ เพจอาจารย์เปียกแรงสั่งได้ครับผม
was once mine to command. The endeavor
แล้วก็ กราบขอบคุณสปอนเซอร์ใหม่ด้วยนะครับ
was never in vain.
พี่หนึ่งหักดิบโบลีเดนครับ ผู้จำหน่ายแบตเตอรี่โบลีเดนครับ สกัดออดิโอครับ ที่สุดแห่งเทคโนโลยี
But now,
เจ้าของแชมป์เอมม่าปี สองพันสิบแปด ทั้งเสียงดังและเสียงดีครับ โอเค ช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับ ครบถ้วนทุกสปอนเซอร์ ยาวไปเจ้าพ่อ
ดีเจที สามสลึง
กันอีกแล้ว ฝากสวัสดีไปยังพี่สาวหนู อะไรวะ เมียดีเจอ๋อแอปเปิลนะ เอฟ ซี ปทุมมาแล้วนะครับ สวัสดีฮะ ถ้วยไม่รับนับเป็นแชมป์ได้ไหมนี่เชียบ สวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับ หาร้านตัดผมให้หน่อย ชั่วโมงนี้ใครจะตัดว่าโควิด เอฟ ซี จากสุรินทร์นะฮะ คุณอีทสวัสดีครับผม สวัสดีไอ้ต้นด้วยนะฮะ คุณไข่อาร์มครับ เอฟ ซี จากสุราษฎร์นะฮะ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีคุณช่างติ๊กช่างไอชีนะครับ ขอมุกอโบจะมาหน่อย <laughs> โอเค คุณนพดลนะครับจากนครสวรรค์ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี จากกำแพงเพชรนะฮะ อุ้ยจากเชียงใหม่ครับ สวัสดีฮะ วงดนตรีซูเปอร์เอมิวสิกนะครับสวัสดีพี่เอด้วยฮะ ช่างโอนะครับ สวัสดีครับ พี่ป้อมนะครับ สวัสดีฮะสามร้อยเดี๋ยวจัดให้ คุณโจพยัคฆ์ราชสีมานะครับ เอฟ ซี จากโคราชนะครับ อย่าลืมเงินหนึ่งร้อยแปดสิบกับเบียร์หนึ่งขวด แสดงว่าเราดูคลิปเดียวกันไลน์กลุ่มเดียวกัน ผมแชร์เข้ากรมสรรพากร ไม่เป็นสปอนเซอร์ยังจะหางานมาให้อีกนะพี่ หลวงพ่อบอกขอตึ๊ดๆเน้นยาสลัดหัวแรงเดี๋ยวคิ้วกระเด็น จัดไปพรุ่งนี้ส่งให้เลยโอเค ดันให้ถึงสามร้อยครับมีปีโมแจกหนึ่งตัวครับดีครับ เอฟ ซี จากบางแคแท็กซี่ขอบคุณมากครับผมคุณนพพรบอกอู่ฮั่นชัดเจนคุณธรรมนูญบอกไพฑูรย์ออดิโอบางเลนสวัสดีฮะ สวัสดีคุณอ่า มี เอฟ ซี จากหนองจอกด้วยนะครับสวัสดีครับคุณโมฮะ คุณอนันต์ทัวร์รายงานตัวคนน้องสีดีเจไก่ไก่พ่อกูไอ้สัตว์ สวัสดีครับดีเจทีครับทีเดียวเองครับผม ได้แค่ทีเดียวเองเนี่ยแต่ที่เลียไม่ได้นับนะ ชัดครับสวนเสือชลบุรีนะฮะ ดีเซลเรซิ่งราชบุรีรายงานตัวนะครับบางบอนสี่ชัดเจนนะฮะขอเพลงเมียทิ้งให้ อ่าบอสสารพีเชียงใหม่ด้วยนะครับอ้าวสารพีเชียงใหม่เมียทิ้งแล้วเหรอ นนเจนโบนะฮะ ฝากบอกว่าผมน่ารักหน่อย นายกรู้จักมนตรีก็มนตรี
แล้วใครล่ะที่มันทำให้เรื่องวุ่นวายอยู่วะเนี่ยใคร
มนมนตรีฮะรู้จักรู้จักไหมฮะใคร
ตอบมา พวกไหนใครล่ะใครที่ว่าใคร
สวัสดีพี่ฉุยด้วยนะครับสวัสดีคุณสมชายด้วยนะฮะ สวนส้มนะครับสวัสดีพี่พรชัยด้วยครับ เอฟ ซี จากลพบุรีบางบอนสามชัดเจนอยุธยาชัดเจนครับอัมพวาสวัสดีครับ ทางชื่อเจมทีขอบคุณมากครับปทุมธานีนะครับลุงตู่บอกชอบมากดีเจหล่อสวัสดีคนปั้นเสียงนะ เอฟ ซี ชัดเจนนะฮะขอบคุณมากครับศรีธัญญาชัดเจนดีมาก
ใครล่ะใครที่ว่าใคร
ใคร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 กูกดผิดอีกแล้ว สวัสดีพี่ยศด้วยนะครับเทคนิคแอนด์ซาวนะครับอยุธยาสาขาห้านะครับ แชร์ให้แล้วพี่ชายสามร้อยยาวไปโอ้รออยู่ฮะ น้องชมพูสวัสดีจ้า ปัญญาคาวดิโอนะฮะกูอ่านคอมเมนต์ทันไหมเนี่ยบ้านลุงตู่ชัดเจนบอวินชัดเจนโอเคไฟป่าที่เชียงใหม่เสร็จแล้วครับผมลอนดอนชัดเจนไทยแอมโอเคปะ ตะไคร้หอมชัดเจนอยู่จันทบุรีแน่เลยกูว่า อ๋อพี่ชาย สวัสดีช่างชายร้านกลางปีประดับยนต์ด้วยฮะ ยานนาวาสวัสดีฮะ ตกลงฝนตกหรือฝนตาดฮะ คุณพิรุณ ครบพันคนประยุทธ์ลาออกไปบอกมาเลย เมืองการก็มาโอ้โหกูกลับไปเปิดเพลงเดิมอีกแล้วตายแล้วกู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  สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยฮะ ดำเนินสวัสดีจ้า อยู่แค่นี้เถอะกูอ่านคอมเมนต์ได้ไม่ทันแล้วเนี่ย ขอเบอร์ลุงตู่หน่อยสองสามสี่กะหรี่แตกในฮะ อู้อยู่คลองเปรมด้วยนะฮะ คุณสัตวัฒน์นะฮะอยู่คลองเปรมนะครับเดี๋ยวได้เจอคุณสัตวัฒน์แน่ในงานเฟอร์นิเจอร์หมู่นะครับผมกรมราชทัณฑ์ จะยืนอยู่ตรงบริเวณโต๊ะหมู่บูชาและตะกร้าหวาย น้องไป ช่างโม่ น้องไปบางโอสวัสดีฮะ ป่าข้างบ้านชัดเจน พาเขาไปป่าเดี๋ยวก็โดนเยี่ยงหมูเยี่ยงหมาหรอก โควิด หรือกระสือถึงออกสี่ทุ่มใครเป็นคนคิด อันนี้ขอยืนยันนะครับโควิดมาจากค้างคาวค้างคาวออกหาแดกตอนไหนเขาก็ประกาศเคอร์ฟิวตอนนั้นรัฐบาลทำถูกต้องแล้วนะครับ ตีสะพานเมืองพลชัดเจนทุย เมืองการนะครับสวัสดีครับสวัสดีนาดาจ้า เฮียเฮียตำรวจล้อมบ้านแล้ว บอกตำรวจอย่าเพิ่งมาตรวจกูไม่ได้เป็นโควิดกูเป็นเอดส์ เอฟ ซี จากสงขลานะฮะสวัสดีฮะ โซเซครับเคห้าสิบห้าบางพีนะฮะ สันซาวบอกฝากร้านด้วยเดี๋ยวมา เขาไม่ได้ฝากโฆษณาร้านไอ้เย็ดแค่ที่ฝากกูเฝ้าร้านเลยโพไซดอนชัดมาก ใช่บอกว่าพี่บอลวะโอเคขอบคุณครับคุณเจมส์ฮะคุณเจมส์หล่อขั้นเทพเห็นผมไหมเห็นจ้าจะไร การเมืองชัดเจน ข้างบ้านเป็นคนดีครับไม่ด่าครับ ท่าใหม่ชัดเจนนะฮะ สวัสดีพี่โกธรรมกาด้วยครับเจ้าวาดมาเล่นงาน เปิดทิ้งลูกกระเดื่องสั่นเลย สี่ทุ่มจึงมีรถวิ่งเลย ไม่เห็นผมแล้วครับผมบางฮะ ได้เปล่าสักเพลงได้มาเลยขอมาเลยฮะ วันนี้จัดเสื้อแล้วฝากรายงานด้วยขอบคุณมากครับผม สภาชัดเจนทหารมาแล้ว คางชื่อดอกลำโพงละหำเนอะ เป็นสปอนเซอร์ดิหรือกูคางทั้งวันเลย ผมเสียสละฮะผมไม่รับเงินห้าพัน
ทำไม ดีเจทีถึงไม่รับเงิน ห้าพัน ครับ
กูเกลียดคนให้ กูเกลียดใครกูก็ไม่รับเงินมัน ไม่มีแดกแต่แปลกที่มีศักดิ์ศรี <laughs> ปทุมธานีชัดเจนครับทีมงาน เอ็น ไนน์ Bit Base นะฮะสวัสดีครับวัยรุ่นดูไบสวัสดีจ้าจันทบุรีขึ้นบนยอดต้นทุเรียนแล้วชัดแจ๋ว โอ้ยต่อเสา Wi-Fi เถอะพ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบแถมเบียร์หนึ่งขวดอย่างคุ้ม สงสารก็นะน้องน้องคนผู้ชายอ่ะ ไอ้เรื่องแม่งคดีพลิกเลยกูอยากเตะกระเทยเลยสัตว์วันนี้ ฝากโฆษณารถตู้รับจ้างด้วยครับผมจอดจนยางแบนแล้วฮะ ทุกอาชีพเลยครับตอนนี้ แชร์เข้ากลุ่มคนรักลุงตู่ สวัสดีทีมงานชาติโรดิโอครับทีมงาน เอ็กซ์ เอส อาร์ ด้วยนะฮะ นุ่นเจนโวเดี๋ยวจัดให้จ้ะ ขอเพลงอีตุอีตุอะไรวะเพลงเพลงฟรีเดฟรีเดตำรวจมาหลังบ้านดีจ้ะ อ่านจนกูไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ย ดีเจป๋าฮอนสวัสดีครับผมจากคนแปดริ้วนะฮะจีคาวเดโอเพชรบุรีสวัสดีครับ อยากกินตีนไก่หรืออยากกินตีนใครก็ได้โอ้โห ไม่เปรี้ยวดิไม่เปรี้ยว ชิบหายไม่ว่าเอาหน้าไปก่อน ใครขอมารับผิดชอบด้วยนะ
ทำไม แล้วยังไงอ่ะ
จัดเต็มไปคุณรักทุกท่านนะครับสนุกด้วยกันมันด้วยกันนะครับ โดนน้ำยังดิ้นโดนลิ้นจะเหลือยัดเข้ เสื้อตัวเก่าแสดงว่ายังไม่อาบโคพี่หมอ เพิ่งกลับจากกรุงเทพมานะ ลงมาดูใน YouTube ด้วย
ออกไปจากเพจกูซะ
ลุงมาเหรอ ขอเพลงสามสี่จัดให้เดี๋ยวจัดให้นะช่วงนี้สายย่อก่อนนะฮะนุ่นเจ็ดโมงเดี๋ยวจัดให้จะแป๊บเดียว สวัสดีครับคุณมาร์คชักกะว่าวฮะ มาร์คจักรบี